ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ก็ หายไปนานเลยช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปมาอัปเดตอะไรสักเท่าไหร่นะครับผมก็วันนี้ก็อยู่กันในเกม meebmaster นะครับ เป็นเกม NFT เนาะ วันนี้นะครับมีรายละเอียดอัปเดตใหม่นะครับ ก็เป็น เหมือนกับประมาณว่าเขาอธิบายพวกรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆในเกมนะครับ ก็ก่อนที่จะไปดูเรามาดูราคาปัจจุบันก่อนดีกว่านะครับ ราคาล่าสุดวันนี้ก็อยู่ที่ 4.2248 นะครับ 4.2 ดอลลาร์นะครับ ต่อ 1 MEEB นะครับ ก็ราคาตอนนี้ก็ถือว่าทรงๆนะครับ วันก่อนที่มีการ เปิดเหมือนกับรายละเอียดการเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคร่าวๆแล้วกัน แต่จริงๆตัวเนี้ยมันอัปเดตออกมาหลายวันแล้วแหละ แต่ผมไม่ได้ทำคลิปเลยเนาะ เน็ตช้านิดหน่อย เดี๋ยวผมขอปิดเสียงก่อนละกัน เสียงมันดัง ครับ Connect Wallet ต้องเชื่อมต่อ Wallet ก่อนนะครับผมให้มันเชื่อมต่อกับ ตัว MetaMask เราแล้วก็ตัวMetaMask มันก็จะลิงก์กับไอตัว Meeb Wallet อีกทีนะครับ มันถึงจะมองเห็นตัว Meeb NFT นะครับ ที่ อยู่ในกระเป๋าของเรา นะครับผม ก็เดี๋ยวพาไปดูสั้นๆแล้วกัน นี่หน้าตามันประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว Meeb ของผมที่ผมเอามาลงทีมนะครับ ซึ่งของผมอ่ะ ซื้อไว้ทั้งหมด 6 ตัวนะครับ เป็นสายมืดหมดเลยก็เดี๋ยวระบบฟิวชั่นมาผมกะว่าจะเอามาผสมสัก 2 ตัวแล้วกัน ให้เหลือสัก 3 ตัว นะครับ 3-4 ตัวประมาณนี้ก็เดี๋ยวเก็บไว้หน่อย เดี๋ยวรอ เกมมันอัปเดตมาเพิ่มเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ซึ่งรายละเอียดอื่นๆนะยังไม่มานะครับ ในส่วนของ AFK ก็ยังไม่มา PVP ก็ยังไม่มานะครับ ยังเป็น coming soon หมดเลย นะครับผม โอเคผมขอปิดไปก่อน เมื่อกี้พูดถึงราคาเนาะ ราคาเหรียญ วันนี้มีอัปเดตตรงนี้ นี่นะครับ ก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับพวกproductivity นะครับ แล้วก็ AFK stat แล้วก็ luck มันไม่ใช่ราย ไม่ใช่การอัปเดตอะไรหรอก แต่ว่า มันเขามาอธิบายอะครับว่าพวก stat พวกเนี้ยมันใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับผม ก็เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดตามลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้นะครับผมกดเข้ามาละ เปิดไว้ละ นะครับ Get to know meebmaster นะครับ Other Stat นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตแปลภาษาเป็นภาษาไทยจะได้ดูง่ายๆเนาะ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค มาทำความรู้จักกับ meebmaster นะครับ Other Stat นะครับ ก็ มันแปลมางงๆหน่อยนะครับผม ตรงนี้ก็จะอธิบายนะครับว่า meebmaster เนี่ยเป็นเกม PVP Real Time นะครับ บนระบบ Polygon Chain นะครับ ก็อันนี้ก็ข้ามไป มันอธิบายแบบเนี้ย ทุกการอัปเดตของมันอยู่ละ โอเค ไปดู ส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็น stat นะครับ อันนี้มันแปลว่าสถิตินะครับ อันแรกนะครับเป็น AFK stat นะครับ ก็คือ AFK stat อะก็คือเราสามารถปล่อยทิ้งไว้ให้มันเหมือนกับ ฟาร์มตัวมีคอยนะครับเนี่ยนะครับไอตัวมีคอยมันจะเป็นอีกเหรียญหนึ่งจากเหรียญมีฟนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญ น่าจะเอาไว้ใช้ภายในเกมด้วยนะครับ แล้วก็เราสามารถ แลกออกมาเป็นเหรียญมีฟเพื่อที่จะ ขาย ออกมาเป็นเงินได้นะครับ ก็คือการทำงานของมันเนี่ยผู้เล่นตรงนี้นะครับ ผู้เล่นจะต้องเลือก1มีฟแล้วก็ สามารถใส่ตัว booster ได้ 2 ตัวนะครับ สูงสุด นะครับผมตัว booster เนี่ยก็จะคล้ายๆระบบฟาร์มนะครับ ที่เราจะสามารถใส่เพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์การฟาร์มนะครับ แต่อันนี้จะเป็น AFK นะครับ หน้าตามันก็จะอย่างนี้ก็คือเราสามารถใส่ตัว main ได้ 1 ตัว แล้วก็เพิ่ม booster ไปอีก 2 นะครับ เขาบอกว่าจำนวนรายได้ AFK ครับจะถูกเพิ่มเข้าไปในรายการทั้งหมดทุกๆชั่วโมงนะครับ แล้วก็ได้สูงสุด 8 ชั่วโมง หลังจาก 8 ชั่วโมงแล้วมันจะไม่สามารถผลิตมีคอยได้นะครับ ก็คือใน 1 วันน่ะเราสามารถ ฟาร์มระบบ AFK ครับเพื่อเอามีคอยได้ 8 ชั่วโมง แต่ตัว มีฟแต่ละตัวมันจะมี stat AFK เดี๋ยวผมย้อนกลับไปดูตัวของผมหน่อย 2 ตัวเนี้ยเป็นตัว2ตัวแรกที่ผมซื้อมานะไอ้4ตัวเนี้ยผมเพิ่งมาเก็บช่วงหลังที่ตัวมีฟมันซื้อได้ง่ายๆนะไอ้สองตัวเนี้ยเป็นช่วงแรกๆเลยที่แบบ แย่งกันซื้ออะครับซื้อยากมากแต่ผมก็ได้ตัว stat โอเคมาเลยก็คือได้ AFK 14 กับ Luck 13 นะครับ แต่ตรง productivity นะครับแค่ 120 ก็คือ 2% นะครับไอตัวมีฟเนี่ยถ้าเอาไปปล่อยฟาร์มอะครับมันจะได้ เพิ่มเปอร์เซ็นต์แค่ 2% ดูง่ายๆ ถ้าเป็น 130 ก็คือ 3% 140 ก็ 4% นะครับ วิธีดูตรง productivity นะครับ ส่วนตรงนี้ AFK 14 luck 130ก็ถือว่าสูง ไอเนี่ยครับตรง AFK เนี่ยน่าจะมีส่วนในการ ผลิตตัวมีคอยนะครับ 8 ชั่วโมงก็คืออาจจะได้เยอะกว่าชาวบ้านอย่างคนอื่นน่ะตัว AFK มีแค่ 12 ก็คืออาจจะ 8 ชั่วโมงเท่ากัน แต่ได้มีคอยไม่เท่ากันนะครับ ประมาณนั้น โอเค ส่วนต่อไปก็คือโชคหรือ luck นั่นเอง ค่านี้นะครับ ค่า luck อันนี้มันแปลมาว่าเป็นโชค <laughs> ก็คือแต่ละส่วนของร่างกายมีฟจะมีคะแนนโบนัสเฉพาะเพิ่มอัตราโชคก็คือไอ้นี้แหละ luck นี่แหละ 130 เนี่ยของผม ซึ่งถ้าเป็นมีฟตัว ทั่วๆไปอ่ะ ส่วนใหญ่มันจะเป็น 120 เนาะ แต่บางตัวมันก็จะเพิ่มเป็น 130 นะครับ มีประโยชน์ยังไงก็คือ เขาจะเพิ่มเหมือนกับ รางวัลนะครับในการเล่นเกมอ่ะให้มากขึ้น แต่ก็ไม่ได้น่าจะไม่ได้ confirm แบบ 100% นะครับ ก็ น่าจะเหมือนกับ ปกติเล่นได้ 1 เกมเล่นได้ 100ถ้าตัวไหนที่ ค่า luck เยอะๆอาจจะได้ 110 อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะ มันเวลาเล่นจริงมันไม่ได้ได้ถึง100เหรียญอะไรประมาณนั้นหรอก ก็ยกตัวอย่างนะครับ แล้วก็ในส่วนถัดมาก็ไอตัว productivity นะครับ ก็คือมันแปลมาเป็นผลผลิต อันนี้เพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้วแหละ มันเอาไว้ในการ ฟาร์มนะครับ ฟาร์มเหรียญ ฟาร์มพวก staking หรือฟาร์ม ไอตัวเหรียญคู่เหรียญนะครับ ก็ ผมเคยลงคลิปไว้แล้วแหละวิธีฟาร์มคู่เหรียญนะครับ ก็ยังไงเพื่อนๆลองไปดูย้อนหลังกันได้นะครับผม อันนี้ผมไม่อธิบายเพิ่มแล้วกัน ก็ จะมีประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวอนาคตถ้ามี อัปเดตอะไรมาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะมา อัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกัน แต่จริงๆก็มันก็มาอัปเดตหน้าเว็บนี่แหละ ก็ถ้าเพื่อนๆ สามารถเข้ามาดูได้หน้าเว็บนี้นะครับผม แต่เดี๋ยวผมจะเอามา ให้เพื่อนๆได้ดูอีกช่องทางหนึ่งแล้วกัน นะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพอเท่านี้ก่อนละกัน ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม ยังไงก็ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ